ช่วงหุ้นเด่น ดี ดับเบิลยู แรง สนับสนุนโดย Macquarie ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด
เอาละค่ะ คุณปิงอยู่กับเราแล้วนะคะ คุณปิงสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ เดือนสิงหาคมมองตลาดยังไงดี จะขึ้นได้หรือยังคะ รวมถึงตลาดหุ้นต่างประเทศด้วยนะคะ
ตลาดหุ้นไทยผมว่า downside มัน limit มากๆแล้ว เพราะว่า earning yield gap ตอนนี้มันมันตีกลับขึ้นมานะครับ อยู่ที่เกือบเกือบค่าเฉลี่ยในรอบสิบปีที่ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว ทำให้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้มันน่าสนใจนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสถานการณ์ดีขึ้นเนี่ยผมว่าแรงซื้อมีสิทธิ์กลับมานะครับ แล้วเราเริ่มเห็นแรงซื้อกลับเข้ามาในเอเชียบ้างแล้ว เมื่อวานเอ่อ flow ไหลกลับเข้ามาในเอเชียเข้ามาในตลาดหุ้นจีน สามพัน กว่าล้านเหรียญ ในบ้านเราเองก็มีเป็นการซื้อเหมือนกัน ซื้อในไต้หวันแล้วก็ซื้อในเวียดนามด้วยนะครับภาพดูดีทีเดียวสำหรับตอนนี้นะครับใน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 ภูมิภาคนะครับ เริ่มดีขึ้นนะครับเอ่อดังนั้น ถ้าสถานการณ์มัน จุด peak ในเร็วนี้นะซึ่งหลายๆคนเขาประเมินกันไว้ว่า delay ก็ประมาณกลางเดือนนี้นะครับ จุด peak มันก็จะเริ่มดีขึ้น downside มันก็ไม่น่าจะต่ำกว่า พันห้าร้อย มากนัก หนึ่งร้อยแปดสิบ พันห้าร้อย ดูเป็นโซนที่ต้องเอา นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเสร็จถ้าสถานการณ์เกิดคุมไม่ได้นะครับแล้วจุด peak มันต้อง delay ออกไปเป็นกันยากับตุลาเราต้องคุยกันใหม่เลยนะแต่ตอนนี้โอเค เราเชื่อว่าจุด peak มันใกล้ถึงแล้วแหละนะครับเอ่อ downside มันก็เลยจะจำกัดสำหรับหุ้นไทยนะครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้นกลยุทธ์เราเล่นฝั่งขึ้นได้ไหมคะ
เอ่อดูลุ้น technical rebound ได้ครับ ดูมีลุ้นนะครับด้านเก็บในหุ้นหลายๆตัวน่าสนใจ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ ดี ดับเบิลยู ผมว่าต้องระวังนะ มันมันไม่แน่นอน แล้วก็อาจจะเป็นเพียงแค่ขึ้นระยะสั้นแล้วก็พร้อมกลับลงมาได้ นะครับเพราะยังอยากให้เรามาระวังตัว
ค่ะ
ดี ดับเบิลยู Sensitivity ไว้นะครับเด้งขึ้นมาผมว่าหน้า put ยังดูน่าสนใจเหมือนหน้า call อยู่ ถ้าเราอยากจะเป็น call จริงอ่ะผมยังคงเป็น เอส พี เอ็กซ์ เอ็น ดี เอ็กซ์ แล้วก็ ดี เจ ไอ อย่างหน้า call เพียงแต่ว่าอยากให้เป็นเรื่องพวก time decay ต่ำๆนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนนี้มัน upside มันไม่ได้เยอะ มันขึ้นก็จะขึ้นน้อยนะ บางวันลงก็จะลงเยอะหน่อย แต่เทรนระยะยาวเนี่ยมันมันเป็นยังเป็นขาขึ้น การถือ time decay ต่ำจะได้ประโยชน์สำหรับการพวก ดี ดับเบิลยู พวก เอส พี เอ็กซ์ ดี เจ ไอ แล้วก็แล้วก็พวก เอ็น ดี เอ็กซ์ นะครับ
ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ มุมมองสำหรับเช้าวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับผม ครับ ครับ สวัสดี
คุณปิงประกิตสิริวัฒนเกตนะคะ กลยุทธ์ในฝากฝั่งของไทยเองต้องระมัดระวังนะคะ ฝั่ง short น่าจะได้เปรียบค่ะนะคะ ใครที่ short อยู่หรือต้องการเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการใช้ตัว เซ็ต ห้าสิบ อย่างเดียว จะมี ดี ดับเบิลยู ที่เกี่ยวข้องลิงก์กับตัวดัชนีของ เซ็ต ห้าสิบ นะคะ ฝั่งของการมองลง เอส ห้าสิบ สองแปด พี สองหนึ่งศูนย์เก้า ซี ค่า Gearing สิบเอ็ดจุดแปด Sensitivity หนึ่งจุดหนึ่ง ค่ะ แต่ว่าฝั่ง Long Call นะคะ เราจะไปเล่นกันที่ตลาดหุ้นในฝากฝั่งของต่างประเทศค่ะ ทาง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย Index นะคะ Long Term ยังคงเป็นขาขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้น Long Call เอส พี เอ็กซ์ สองแปด ซี สองหนึ่งศูนย์เก้า เอ นะคะ ค่า Gearing สิบเก้าจุดหนึ่ง Sensitivity ศูน จุดสี่หนึ่ง ค่ะ ใครเทรด ดี ดับเบิลยู อยู่แล้วเลือกหมายเลข สองแปด Macquarie นะคะ ใครไม่เคยเทรด สแกน คิว อาร์ Code มุมจอหรือ Search at ThaiDW เป็นเพื่อนกันเลยนะคะ เพื่อที่จะรับบทวิเคราะห์ฟรีกิจกรรมดีๆ ฟรีสัมมนาออนไลน์เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ติดตามได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยดี ดับเบิลยู ดอท คอม เพิ่มเติมค่ะ
สนับสนุนโดย m c q u a r i ดี ดับเบิลยู ยี่สิบแปด ติดตาม